ดึงเลยค่ะ
เชียร์เลยครับ หุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุย
สีฟ้า สีฟ้า
หุย หุยเอาเสียเชียร์ครับสีฟ้าสีชมพู
ฟ้าสีฟ้าขอเสียงเชียร์เลยค่ะ
โอ้โหสูสีทีเดียวครับ
ค่ะสีชมพู โอ้ยตายตายตาย
โอ้ประธานโทษสูสีเดียวครับ
ไม่ไปไหนกันเลย
โอ้โห เอาละครับสีอะไรได้เปรียบครับเนี่ย
สีไหนสีฟ้าหรือเปล่าสีฟ้าขยับ
สีฟ้าได้เปรียบครับผม
พี่โบโบสั่งเดินเดินเดิน
เอาละครับสีชมพูมาแล้วครับสีชมพู
เอาหรือเปล่า สีฟ้าจะดึงกลับได้หรือไม่ เอา
โอ้โหประธานโทษเกมเปลี่ยนแล้วครับ
สีฟ้าจะดึงได้หรือไม่คะ พลังเม็ดพริกขี้หนูจะดึงได้หรือไม่ โอเคค่ะสีชมพู
เสร็จแล้วสีชมพูครับ
สีชมพู
เปลี่ยนฝั่งเลยครับเปลี่ยนฝั่งเลยครับเปลี่ยนฝั่งเลยครับลูก
นะคะ โอ้โหเขามีเทคนิคการจับนะสีฟ้า
นักกีฬาพร้อมนะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ1 2มา
ดึงเลยค่ะโอ้ยสีโอ้โห เดี๋ยว พอแล้วพอ
โอ้โหขาดลอย
โอ้โห เขาล้มกันสามัคคีล้มมากเลย
น้องเบนกับน้องติ๊ก
อ๋อ
ง่วงนอน
เบนเขาเอาจริงเขาไม่ได้ซ้อมเขาเอาจริงนะ
โอเคครับสลับฝั่งเลย
แพ้ความหล่อพี่โบ๊ทแน่เลย
พร้อม1 2มา สีชมพู สีฟ้าง่วงนอนเลยผม
พี่ฟุ๊กคะกลับบ้านด่วนค่ะพี่ฟุ๊ก
ครับสีชมพูไปพักก่อนครับ
สีชมพูบางมือค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับสีชมพูก็สี
เลือก
พร้อม1 2มา
เขียว จะได้ จะได้ไหมสีเขียวสีเขียวอีกนิดเดียวสี
สีเขียว โอเคครับสลับฝั่งเลยครับ
สลับฝั่งเลยค่ะถ้าสีเขียวชนะอีกหนึ่งรอบจับเชือก
พร้อม1 2
ชมพูค่ะ หรือไม่ชมพู ชมพูหรือเขียวชมพูหรือเขียว ชมพูหรือเขียวคะ โอ้ยสีเขียวดึงใหญ่เลยชมพู ไม่ยอมชมพูไม่ยอม อย่ายอมค่ะอย่ายอมโอ้ยตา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 ยไปแล้วไปแล้วไป สีเขียวนะคะ
โอ้โหดีใจกันเต็มที่คิดว่าสอบได้ที่หนึ่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ
นะคะ ฝั่งนะคะ เอาละเว้ยนะคะ
พร้อมนะครับ1 2 3มา
โอ้
อย่าแพ้เขานะฉันเชียร์อยู่
สีไหนสีไหน
สีชมพูครับคุณน้อง
หอมแก้มทุกคนบนสแตน
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3มา
โอ้ยโอ้ยไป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 
สีชมพู วิ่ง เยี่ยมยอดครับ
นะคะ นะคะ